สวัสดีครับ ผมคีธนะครับ มีคนแซวมาบอกว่า <laughs> ใส่แต่ลายพราง วันนี้เปลี่ยนแล้วนะ webbing อันเนี้ยวันนี้คุยเรื่อง webbing ก่อน webbing อันเนี้ย ขนาด 20 มิล เวลาใช้ ก็ง่ายๆเลย ใช้เหมือนเชือกกลม ก็คือ เราจะมัดห่วงแบบนี้ แล้วก็เปแขวนเลย ไม่ต้องกลัวหลุด นี่ดึง แน่นแน่นอน webbing อันนี้ขนาด 20 มิล รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ 120 กิโล ความยาวต่อเส้น 280 เซน วิธีใช้งานนี่ก็ง่ายมาก เวลาใช้ มันแบบนี้ เรียบร้อย อีกวิธีหนึ่ง คือนี่เอาสามนิ้วมองอย่างนี้ด้านนี้ คราวนี้เรามองเส้นล่างเป็นหลัก แบบนี้ แต่อย่าเพิ่งนอนนะแบบนี้อันนี้ถ้านอนนี่เหม่อเลยนะเพราะว่าเชือกมันยังรูดได้อยู่มันปรับได้ อันนี้เราไว้เผื่อปรับอีกด้านหนึ่งแต่พอเราแขวนแล้วเนี่ยเราก็ต้องมัดนี่รอบหนึ่ง เวลาเราแขวนเป เนี่ยดู ไม่มีหลุดเวลาเราเก็บ เหมือนกันกับวิธีแรก แค่นี้แหละ